สวัสดีค่ะ เอกลับมาถึงบ้านแล้ว เอยังไม่เข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวอันนี้เอจะต่อให้ดูว่า ต่อให้ต่อวิดีโอหลังจากเอไปช่วยงานสามีแล้วกลับมาบ้านนะคะ วันนี้ ผักชีเอใหญ่แล้วค่ะ เอจะถอนดูรากนะคะ มันยังอ่อนนะคะ เนี่ยเนี่ยอ่อนหมดเลย อ่อนหมดเลยนะคะ ทุกคน เอย้อนแสงหรือเปล่าเนาะเห็นชัดไหมคะ มาค่ะ ถอนผักชีกันกับเอ เอจะเอารากแล้วก็ล้างเก็บนะคะ นี่ เพราะว่ามันเยอะค่ะมันเยอะ เพราะว่าแปลงนี้เอจะเอาจะปลูกฟักทองกับบวบฝรั่งต่อนะคะ เอก็เลยมาต้องมาถอนค่ะทุกคนดู เห็นชัดหรือเปล่าเอ่ย นี่ไม่ต้องดูเอหรอกดูแค่เอถอนผักชีก็พอละ เออนี่ ดูราก รากใหญ่มากใครบอกว่าผักชีเดนมาร์กไม่มีรากคะนี่ค่ะราก รากเยอะมากและอ้วนด้วยนะคะ ดูต้นดูต้น นี่ดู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  เอียฮะ มาค่ะมาถอนกับยายเอนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆมาเลยมาเลยยายเอให้ฟรีนะคะ สวยมากดูรากสิคะ ดูรากเดี๋ยวเอไปล้าง แล้วก็ตัดเอารากเข้าตู้เย็นนะคะ ส่วนยอดก็จะทานต่อไปจ้า ดูดูดูมาค่ะมาค่ะมาค่ะ สวยนะคะ เยอะเป็นแปลงเลยแล้วเอเอหวานสำรองไว้ในผักไอ้นี่แล้วนะคะ กระเทียม พอถกกระเทียมปุ๊บผักชีก็จะขึ้นเลยค่ะ ทุกคน มาค่ะถอนกันกับเอ มาค่ะมาค่ะ มากันถอนถอนผักชีกับยายเอกันนะคะ อึบอึบเห็นไหมดินมันร่วนมากอะดินสวยมากเลยค่ะ ดู ดูรากมันยาวยาวค่ะ ทุกคนอ่อนนะคะ เนี่ยอ่อนมากเลยดู ไม่ได้แก่นะ ถอนแล้วล้างทำความสะอาด เอาไส้เก็บ เอาไส้วะเอารากเก็บไว้กิน ทำกับข้าว ไม่แน่นะเนี่ย ต้นมันเอาทำไส้อั่วได้นะคะ ทุกคนไอ้นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้นี่เอจะดูใบมันก่อนดู ใบมันก็ไม่มีกลิ่นแต่ดูดิมันคล้ายผักชีแต่มันไม่ใช่นะคะ อะไรก็ไม่รู้ดู ดูค่ะทุกคนดูสิ เดี๋ยวเอจะอาจจะเอาไว้สัก ยะ อาจจะเอาไว้สักสองสามต้นนะคะ ทุกคน เอาเอา เพราะว่าช่วงนี้เม็ดมันจะเอาไว้เอาเม็ดมันค่ะทุกคน ดู ฮะ อ่ะ อุ๊บอุ๊บอุ๊บอุ้ยถอนยากเหมือนกัน นี่อันนี้มันฝรั่งไอ้นี่อะไรหน่อไม้ฝรั่งนะคะเนี่ยต้นนะเนี่ยอยู่ในแปลงหน่อไม้ฝรั่งนะคะ แต่เอจะย้ายแปลงหน่อไม้ฝรั่งแล้ว นี่ เอาไว้สักสองสามต้นก็พอ เอาไว้เอาพันธุ์มันค่ะทุกคน อึบ นอกนั้นเอถอนออกหมดเลยนะคะ ทุกคนจ๋าอึบ อืม มันกำลังสวยเลย ดูสิทุกคนนี่เยอะอยู่นะคะ เห็นว่าเนี่ยแปลงเนี่ย ดูสิเป็นกองเบ้อเร่อเลย ดูสวยมาก มาค่ะถอนกันถอนกันนี่อันนี้ยิ่งอวบเข้าไปใหญ่เลยอันนี้ขุดสักหน่อยที่กลัวรากขาดนี่ดูรากอวบ เห็นทุกคนเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันสวยมากเลยเห็นไหมต้นมันสวยสวยดู ดูมันย้อนแสงปะคะนี่นี่นี่แบบแบบนี้นะคะดูรากดูราก สวยมากค่ะทุกคน มาค่ะถอนกันไปเรื่อยๆนะคะ โอเคงั้นเอขอถอนผักชีก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ดูจ้า มาค่ะเอถอนกองไว้แล้วเดี๋ยวไปเอามาให้ดูนะคะทุกคนจ้า นี่ค่ะทุกคน ผักชียายเอ๋ สวยมากเห็นไหมคะดูรากดูรากอวบอวบอันอันเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหม นี่จะถ่ายให้ดูรากเห็นไหมรากคะราก โอเคค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะรักทุกคนเสมอจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เอกลับมาถึงบ้านแล้วเอยังไม่เข้าบ้านนะคะ เดี๋ยวอันนี้เอจะต่อให้ดูว่า ต่อให้ต่อวิดีโอหลังจากเอไปช่วยงานสามีแล้วกลับมาบ้านนะคะวันนี้ ผักชีเอใหญ่แล้วค่ะเอจะถอนดูรากนะคะมันยังอ่อนนะคะเนี่ยเนี่ยอ่อนหมดเลย อ่อนหมดเลยนะคะทุกคน เอย้อนแสงหรือเปล่าเนาะเห็นชัดไหมคะ มาค่ะถอนผักชีกันกับเอ เอจะเอารากแล้วก็ล้างเก็บนะคะนี่ เพราะว่ามันเยอะค่ะมันเยอะเพราะว่าแปลงนี้เอจะเอาจะปลูกฟักทองกับบวบฝรั่งต่อนะคะ เอก็เลยมาต้องมาถอนค่ะทุกคนดู เห็นชัดหรือเปล่าเอ่ย นี่ไม่ต้องดูเอหรอกดูแค่เอถอนผักชีก็พอละ เออนี่ดูราก รากใหญ่มากใครบอกว่าผักชีเดนมาร์กไม่มีรากคะนี่ค่ะราก รากเยอะมากและอ้วนด้วยนะคะดูต้นดูต้น นี่ดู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  เอียฮะ มาค่ะมาถอนกับยายเอนะคะใครอยู่ใกล้ๆมาเลยมาเลยยายเอให้ฟรีนะคะ สวยมากดูรากสิคะ ดูรากเดี๋ยวเอไปล้างแล้วก็ตัดเอารากเข้าตู้เย็นนะคะ ส่วนยอดก็จะทานต่อไปจ้าดูดูดูมาค่ะมาค่ะมาค่ะสวยนะคะเยอะเป็นแปลงเลยและเอเอหวานสำรองไว้ในผักไอ้นี่แล้วนะคะกระเทียม พอถกกระเทียมปุ๊บผักชีก็จะขึ้นเลยค่ะทุกคน มาค่ะถอนกันกับเอ มาค่ะมาค่ะมากันถอนถอนผักชีกับยายเอกันนะคะ อึบอึบเห็นไหมดินมันร่วนมากอะดินสวยมากเลยค่ะ ดู ดูรากมันยาวยาวค่ะทุกคนอ่อนนะคะ เนี่ยอ่อนมากเลยดู ไม่ได้แก่นะ